ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ ไทรอัมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ว่าบูธ ไทรอัมพ์ มีรถรุ่นไหนมาโชว์บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากมุมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากพี่ใหญ่เลยนะครับ Rocket สาม จี ที นะครับ ตัวนี้แพงมากนะครับ รุ่นต่อไป Hudson อาร์ เอส นะครับ เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ ส่วนรุ่นนี้ครับ Bonneville ที หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น Triumph Bonneville ที หนึ่งร้อย นะครับ Bonneville ที หนึ่งร้อย นะครับ สี่แสนกว่าบาท รุ่นนี้นะครับ Rocket เหมือนกันนะครับราคา หนึ่งล้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ Scrambler เก้าร้อย นะครับ รุ่นต่อไป Speed Twin สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ Speed Twin ต่อไปมาดูรุ่นนี้ครับ Scrambler หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ ซี นะครับ รุ่นนี้ Scrambler หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ ซี นะครับ รุ่นนี้ Bonneville Bobber หกแสนห้าหมื่น นะครับ รุ่นนี้ Speed Twin ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Speed Twin นะครับ Bonneville ที หนึ่งสองศูนย์ สีดำนะครับตัวนี้ ตัวนี้ Triumph Bonneville ที หนึ่งร้อย นะครับสีดำเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ Speed Twin เก้าร้อย นะครับถามว่าผมดูยี่ห้อจากไหนนี่ดูจากนี่ครับ เนี่ยครับ Speed Twin เก้าร้อย นะครับ อันนี้เรือนใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ Bonneville ที หนึ่งร้อย ไฟท้ายยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับอืม ไทรอัมพ์เนี่ยนะ นะครับไฟท้ายหลอดไส้นะครับ ทุกคันเลยรุ่นนี้น่าจะเป็น Street Scrambler นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะพาลัดเลาะนะครับ ไปดูอีกฝั่งนะครับ มีแต่แก๊งบิ๊กไบค์ทั้งนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้เป็นสปอร์ตนะครับ Speed Triple พันสองนะครับตอนนี้ครับ Speed Triple พันสอง รุ่นนี้สีส้มนี้ Speed Triple เหมือนกันนะครับ พันสอง อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ตัว พันสอง เฉยๆครับ ตัวนี้ตัว อาร์ เอส อันนี้ก็ Street Triple เจ็ดหกห้า อาร์ เอส นะครับ มีเตะแพงๆนะครับ หกแสน เจ็ดแสน ตัวนี้ Tiger Tiger Sport ตัวนี้ Tiger Sport นะครับ โอเค Triumph Trident นะครับ ตัวนี้ อ่านว่า Trident หรือ Trident ไม่ไม่แน่ใจครับ แต่ผมอ่าน Trident แล้วกัน Bonneville Bobber นะครับ นั่งได้คนเดียวนะครับ ห้ามคนซ้อน Speed Bonneville Speedmaster นะครับ Scrambler พันสอง Rocket นะครับ ข้างบนน่าจะเป็น Triumph ครับ Tiger เก้าร้อย จี ที Pro นะครับนี่ครับ ตัวนี้ Tiger พันสองนะครับ Tiger พันสอง Tiger พันสอง Rally Pro นะครับตัวนี้ครับ Tiger เก้าร้อย Rally Pro นะครับตัวนี้ครับ โอเคครับก็ขอจบ การชมแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมบูธ Triumph นะครับ ขอสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้